ตรงนี้เคยทำอย่างอื่นนอกจากนอนไหม
ไม่เคยค่ะ
จริงเหรอเคยแบบดูหนังกับแฟนอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลยจริงเหรอ
จริง
ชอบดูหนังกับแฟนไหม
ก็ชอบนะแต่ว่ามันไม่มีอ่ะ
จริงเหรอโอ้
จริง
ยังไม่มีแฟนด้วย
ไม่มีแฟนด้วยโอ้ตายแล้ว
ตายละ
ตายแล้ว
ทำไมอ่ะ
น่ารัก
โอ
ทำไม
เลยด้วย
้น่ารักด้วยดูดิพี่ชอบคนฝรั่งดีเลยอ่ะมาตรงนี้นะฮะเดี๋ยวถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องบุกห้องของเจนนี่แล้วสัญญาเลยที่สัญญาเกี่ยวก้อยสัญญาเลยว่า
ทำไม
สัญญา
พี่จะไม่ทำตัวเหมือนโตโต้ไปทำอะไรที่ไม่ดีคือโตโต้เนี่ยเวลาไปถ่ายงานทีไรเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็จะไปอีกที่หนึ่งอันนี้พี่สัญญาเลย
ไปคนเดียวเหรอ
ฮะโอเคไป
มันนานแล้ว
อ่ะปล่อยยัง
ไม่อยู่เงี้ยแหละโอเคไปเปิดประตูห้อง
ว่าไม่ต้องตามเข้าไปหรอก
เอาละไป
เฮ้ย
อะไร
ถ่ายงานก่อน
ถ่ายงานไง
มึงชอบไล่ตลอดเลย
โอเคครับตอนนี้อยู่ที่ห้องนอนของเจนค่ะ
อะไร
ปืนฝากช่องให้ด้วยนะ
ได้มึงเปิดช่องอะไรเซนด้าเฮ็ดยังเหรอ โอเคครับผมมาตอนนี้อยู่ในห้องของเจนนี่แล้วนะครับเจนนี่ครับพี่ถามจริงปกติใครมานอนด้วย
เพื่อนค่ะ
เพื่อนมานอนด้วยใช่ไหม
ใช่เพื่อนมานอนด้วย
งั้นวันนี้พี่ขอรื้อเลยอย่างแรกสิ่งที่พี่จะรื้อนะครับผมคือตู้เสื้อผ้านี่คือตู้เสื้อผ้าแน่นอนมันต้องไม่ใช่
มึงนี่มันเก่งเหลือเกินนะ
นี่ดูก็รู้มันมีรูเนี่ยเปิดเนี่ยตู้เสื้อผ้าเอาละเจน พี่ตั้งแต่พี่โสดมาเนี่ยนะพี่ก็ไม่รู้ว่าชีวิตพี่เนี่ยจะต้องเจอกับอะไรที่ไม่จริงใจอะ
พี่เขาบ่นอะไรอ่ะ